สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยสังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม อ่ะวันนี้ก็มาพูดคุยกันเช่นเก่าเช่นเคยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจให้ให้กับบอยสังนะครับผมโดยการ กดเข้ามาชมคลิปนะครับ แล้วก็ กด Subscribe นะครับท่านที่ เพิ่งจะเข้ามาชมนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดประเด็นเรื่อง อืม ตลกหมดยุคจริงหรือ อืม ถ้าพูดถึงเรื่องตลกนะ เก้าสิบ ตั้งแต่แปดสิบมานู่นแหละ ยุคแปดสิบ เก้าสิบ มานะเป็นยุครุ่งเรืองนะ ของตลกหลายๆคน หลายๆคณะ เป็นยุคทองของตลกเป็นยุคคาเฟ่ ตลกมันก็เล่นเหมือนเหมือนกัน แต่อยู่โรงเรียนไม่เหมือนกัน ตลกส่วนใหญ่ก็จะอยู่โรงเรียนเล็กมาก่อน โรงเรียนเล็กในที่นี้หมายถึงว่าตลกเล็กๆตลกไม่ดังอะครับ แล้วก็ค่อยไต่เต้าขึ้นไป อยู่ตลกดังๆบางคนก็ ไม่อยู่ไม่เคยอยู่เลยจน จนเลิกเล่นไปก็มี อืม ล้มหายตายจากไปก็มี มันก็เป็นธรรมดานะ มันก็ไม่ได้สูญพันธุ์หรอกตลกนะ เพียงแต่มันไม่มีคนจ้างนะ ถ้าตลกดังๆเงี้ย เขาก็ไม่ เขาก็ ใช่ว่าจะมีคนจ้างนะบางทีมันแพง แต่เขาก็มีรายการทีวีนะ มีหนังมีละครมี รายการทีวี ไว้ไว้ทำงาน คือ คือตลกสมัยก่อนนะใครที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตลกนั่นก็คือตลกจริงๆเป็นตลกนะ อืม คือเอ่ยชื่อมาก็คือคนนี้เป็นตลกนะตลกดังๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ ทุกคนนะครับที่มีชื่อเสียง ถึงตลกไม่ดัง ก็ก็ยังถือว่าเป็นตลก เป็นตลกยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นตลกแบบแบบ แบบเป็นแต่เป็นเป็นแต่เป็นแต่ชื่อ ไม่ได้เป็นตลกจริง หมายความว่าไม่ใช่เป็นตลกจริงหรอกหมายความว่าบางคนก็เป็นตลกนั่นแหละแต่มีแต่ชื่อแต่ไม่มีงานไง มีบัตรสมาคม ผมก็มีเดี๋ยวผมผมเอาให้ทุกคนได้ดูนะแป๊บนึงครับ บัตรสมาคมตลกนะ หลายๆคนที่เป็นสมาชิก ของตลกก็ทำกัน ก็ทำกันทุกคนนั่นแหละ แต่อย่างที่ผมบอกเป็นตลกแต่ไม่ได้แต่ไม่แต่ไม่ได้เป็นตลกอะเป็นตลกเฉพาะ นามว่ะ แต่ไม่มีงานเล่นบางคนก็ไม่เล่นเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำบางคน เห็นไหมทุกคน ตั้งแต่ยุค เนี่ยอันนี้ยิ่งมีก่อนหน้านู้นด้วยอันนี้ผมมาทำ ขนาดว่าทำยุคหลังๆแล้ว แต่อันนี้ปีสี่เก้า ก็มา อีกยุคหนึ่งเนี่ย นี่ก็ตามตามลำดับตามขั้นตามไอ้ สมาคมนายกอะไรเงี้ยนะเนี่ย มีบัตรสมาคมตลกก็คือผมก็เป็นตลกนั่นแหละเป็นสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยนั่นแหละทุกคน แต่จะถามว่าเป็นตลกนะมันมีงานเล่นไหมมันก็ไม่มีงานเล่นมันก็เป็นเป็นแค่ตลกเป็นแค่ชื่อเนี่ย เนี่ย เนี่ย มีบัตรสมาคมตลก อืม เก็บไว้ก่อน กินข้าวต่อ นั่นแหละทุกคน คือสมัยก่อนเนี่ย สมัยยุค หนึ่งยุคแรกๆเลยนะ ไม่ได้มี ไม่มี ไม่มีบัตรสมาคมนะครับ แต่ว่า ตลกน่ะ เขาจะเล่นตามคาเฟ่ คาเฟ่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย หมายถึงตลกใหญ่นะ เจอหน้ากัน สวัสดีกัน ทักทายกัน จะอยู่คนละคณะ ก็เลยรู้เลยว่า คนนี้เป็นตลก คนนั้นเป็นตลก <coughs> ถ้าตลก ถ้าในนี้พูดถึงในส่วนตลกที่ไม่ได้มีชื่อเสียงนะ แต่เป็นลูกน้อง ของทีมที่หัวหน้าคณะที่เขามีชื่ออย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีแบบนั้นแล้วไง มันไม่ได้มี เจอกันตาม คาเฟ่มันไม่มีแล้วไง เจอก็มีเจอทีก็เจองานสมาคม ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ที่สมาคมเขาจัดงานนะนะ ก็จะประมาณนั้นนะ ต้มยำ ต้มยำไก่ใส่เห็ด ใครมีบัตรสมาคมตลกแบบเนี้ย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะ สมาคมเขาจะ มีงบช่วยเหลือ นะ ค่ารักษาพยาบาลอะไรเงี้ย เออ หรือเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ให้ ทั้งครอบครัวนะครับ มันก็ดีนั่นแหละ ก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งเนาะ ก็ถึงบอกไงว่า ตลกมันจะสูญพันธุ์หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่ายุคต่อๆไปเนี่ยจะมีคน สืบทอดหรือว่า มันมีนั่นแหละคนอยากเล่น คนอยากแสดง แต่ว่ามันไม่มีคนจ้างอะ แล้วที่สำคัญคุณภาพก็ถ้าไม่มีคุณภาพเนี่ย เขาก็ไม่จ้างเนาะ เป็นธรรมดา ก็ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะ เยอะไปกว่านี้ละทุกคน <laughs> ตลกบางคนบางคณะบางคนบางทีม ไม่มีงานเลยนะแบบปีหนึ่งมีสักครั้งหนึ่งสองครั้ง ยิ่งถ้ารับแพงๆเนี่ยยิ่งไม่มีใหญ่เลย ดีของพวกผมมันยังพอมีบ้าง ก็รับไม่ได้สูงมาก ก็รับพอไปเล่นได้ก็ไปนะครับ อันไหนไม่ไปไม่ได้ก็ไม่ไป ไปทุกที่ไม่ได้ไปทุกงาน โอเค นี่แต่กระเป๋าเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกเนี่ย <coughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป เอ่อของบอยซังเนาะ จะเป็นคลิปนั่งพูดนั่งคุยแบบนี้แหละ ถ้าไม่คลิป <coughs> ถ้าไม่มีออกไปข้างนอกนะครับยิ่งช่วง เนี่ยหลังจากเนี้ยอีกสองสามได้อีกสองสามเดือนนะ นะครับ พวกเราก็จะเงียบเหงา โดยการที่ไม่มีงานเลยเพราะว่ามันเป็นเข้าพรรษานะครับ เข้าพรรษาคนก็จะไม่จัดงานขนาดยังไม่เข้านะคน จัดงานน่ะ คิดดูดิ สังเกตได้เลยปีนี้งานบวชน้อยเพราะว่าต้องใช้งบประมาณเยอะงานสังสรรค์อะไรเงี้ย เศรษฐกิจยุคนี้อย่างว่าอย่างที่บอกเลยแหละครับ ก็ มันก็ต้องดิ้นรนสู้กันไปนะครับผมขอก็ขอให้ทุกคนดิ้นรนสู้กันนะ ท่านที่มีแล้วก็โชคดีไปเนาะท่านที่ดิ้นรนอยู่ก็ ต้องสู้ต่อไปนะครับ <coughs> โอเคขอบคุณครับโชคดีมีเงินใช้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ